สวัสดีค่ะ แม่แม่เพิ่งตื่นนะคะ ตื่นมาก็ออกมาเล่นเลยค่ะ เพราะว่าหนูต้องอยู่เวลาอยู่กับหนู เอาหนูต้องอยู่เวลามีของหนูเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าหนูยังไม่อึอึเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าก่อนลูก สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วย ก้มหัวสวยๆ จ้า เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย อู้ย เก่งแท้เนาะคุณนะ อู้ เอาเล่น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 โชว์หน่อยลูก เล่นโชว์ป้าน้าน้าหนูเล่นอะไรน่ะ โอ้ย อย่าไปผลักลูก ปิ๊ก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  ไหนไปเล่นไรเดอร์ก่อนเร็ว ไปเล่นไรเดอร์เร็วๆ ขึ้นไป ขึ้นไปเล่นไรเดอร์ลูก ไป ไปเร็ว ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย เร็วๆ ขึ้นไปเลย ขึ้นได้ไหมนะ ขึ้นได้ไหมนะ เล่นคนเดียวทุกวันเลย อีกหน่อยก็มีน้องเล่นด้วยแล้วนะ อีกหน่อยเมฟก็มีน้องเล่นด้วยแล้วนะลูก ให้น้องเล่นด้วยนะคะ เออ รักกันนะลูกนะ มึงปากห้อยนมอยู่ คาบนมอยู่พี่น้อง ให้ละอาบน้ำ เมื่อคืนนอนตีไหน คืนนอนตี 2 เลย คืนนอนตี 2 เลยใช่ไหมคะ เหรอ เมื่อคืนได้กินยาด้วยเหรอ เมื่อคืนหนูอ้วกก่อนนอนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูหายใจไม่ออก หนูจามทั้งวันเลย แล้วก็เหมือนเป็นแบบว่าเป็นภูมิแพ้ แม่ก็เลยให้กินยาภูมิแพ้ แล้วก็ให้กินยาลดน้ำมูก ก็จะมีตัวยาตัวพ่นจมูกให้น้องหายใจได้ เออ ใช่ไหมคะ ไปเร็ว ขึ้นไปเร็ว วันนี้จะไปไหนบ้าง วันนี้จะไปไหนบ้าง วันนี้จะไปหาตาอีกใช่ไหม ไปหาตาทวดอีกใช่ไหมคะ ไปกับป๊าปี๊นะคะ นะคะ เมฟเมฟขา เมฟเมฟขา โอ้ย หัวนอนอะไร นอนทางกระตือนหัวนอนอะไร เมฟเมฟ เมฟเมฟจ๋า ไปเร็ว ขึ้นไรเดอร์หน่อยเร็ว ขึ้น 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 ขึ้นไปเร็ว ขึ้นเร็ว ขึ้นทำให้หม่ามี้ดูหน่อย เร็วๆ ไปเร็ว เร็วๆ เมฟเก่งไหม เมฟเก่งไหม เมฟขึ้นไปเร็ว นี่มาลัดขึ้นไปล่ะ โอ้ย เก่งหลายพี่น้องคุณ แข็งแรงหลาย 1 ปีกับ 1 เดือน หงายหลังซะเนาะ โอ้ย โอ้ย ก็ขึ้นไปให้มันสุดๆ ก่อนนะอีแม่ข่อย <laughs> ขึ้นไปให้มันสุดๆ เร็วๆ จับดีๆ จับดีๆ จับแน่นๆ จับอีก ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปเลย หงายหลังซะเนาะ แข็งแรงหลาย ขี่มึน เออ ทำให้มันได้ก่อนค่อยหันมาดู มันจะตกอ่ะน่ะ เก่ง เม็ดเก่ง นั่งดีๆ เอาขาลงมาสองอัน สองข้าง ขาลงมา กางแขนออก กางแขนออก หนึ่ง สอง เอ้า ติดขา <laughs> จ้า เมียเก่งแล้วล่ะลูก เมียเก่งแล้ว หนูจะมีน้องหนูเก่งแล้วค่ะ หนูจะมีน้องหนูเก่งแล้วค่ะ มามี่ถอดกางเกงขายาวออกให้นะคะ เพราะว่าเสื้อน้องอึๆ เพราะว่าไม่อยากเขาใส่ขาสั้น เพราะว่าไม่รู้อะไรกัดเขาบ้าง เขาเห็นตุ่มอะไรเขาก็จะไปเกา แต่เลี้ยงดีปานนี้ก็ยังมีหยังกัดอยู่พี่น้อง ก็ต้องมีบ้างแล้วเนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ แม่แม่จ๋า ไหนไหนขี่ม้าโยกเยกให้ดูหน่อย ขี่ม้าโยกเยกหน่อย โยกเยก เอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอ โยกเยก เอ้ย อะ ขี่ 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 เออ ดึงมาข้างนอกสิลูก ไม่มีหม่องจับ เอาทีนี้ เอาเฮ็ดเองเด้อ อะ โยกเยก เอ้ย น้ำท่วมเมฆ ก็เร็ว กระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอ โยกเยก เอ้ย เร็วๆ เล่นเล่น โยกเยก เอ้ย เก่ง ฮู้จักขับเองเด้ มักเล่นแฮงๆ อะ โยกเยก เอ้ย เร็วๆ โยกเยกเอ้ยก่อน เร็วๆ วันนี้หนูตื่น 11 โมง 11 โมงครึ่ง มื้อนี้เพิ่นตื่น ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เออ ป๊าป๊าอยู่ไหน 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 เออ โยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ย อ่ะ ร้องด้วย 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 เร็วๆ ร้อง ฮู้จักร้องเด้ มื้อนั้นเว้า มื้อนั้นเว้า โยกเยกเอ้ย พร้อม เว้านำ <laughs> พูดกันเร็วๆ ร้อง โยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ กระต่ายลอยคอ ม้าหางงอกอดคอ โยกเยกเอ้ย จี จ๊ะเอ๊ะ เอ้า จ๊ะเอ๊ะ เอ้า จี จ๊ะเอ๊ะ จ้า อ่ะ โยกเยกเอ้ยก่อน โยกเยกเอ้ยก่อน จ้า โยกเยกเอ้ย น้ำท่วมเมฆ เออ อ่ะ จ้า อ่ะ หนูเก่งจ้า หนูเก่งจ้า อะไรลูก หึ จะไปไหน รำหรือยังวันนี้ หมอลำหรือยัง หมอลำด้วยเดิงเดินหรือยัง หมอลำ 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 รำด้วยสิ ก็ร้องเพลงด้วย ก็รำด้วยสิ ตัวเองชอบทำน่ะ มักเต้น หนูชอบรำค่ะ แล้วก็ร้องไปด้วย ฟังเพลงสตริงซื่อๆ เด้พี่น้อง ใช่ไหมคะ เมฟมันเก่งเกินไปแล้วเนี่ย เมฟมันเก่งเกิน รู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย เมฟเป็นคนสวยคนเก่งของหม่ามี้ ใช่ไหมคะ อะโยกเยกเอ้ย โยกเยกเอ้ย เร็วๆ มาไปขึ้นไรเดอร์อีก ไปขึ้นไรเดอร์ ไป ไป ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปเลย ไป เดิน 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 เดินไปเลยค่ะ ไป โชว์หม่ามี้หน่อย เร็วๆ เล่นอยู่คนเดียว โอ้ย สิเอาขึ้นไปนำเฮ็ดหยัง เออ ขึ้นไปเลย โยกเยก เออ มันเหี่ย <laughs> มันหล่นแล้วลูก มันหล่น ไป ขึ้นไป ขึ้นไป โยกเยกเอ้ย เอาเนี่ย ขึ้นไปก่อน ค่อยมาเก็บค่ะ ขึ้นไปก่อน โอเค ขึ้นไปเลยค่ะ แล้วมันจะตกนะคะ จับดีๆ นะ จับดีๆ มันจะตกนะลูก มาเลย ลงมาเลย ลงมาเลย หนึ่ง สอง สาม เอา ทำไมมันไม่ลงแรงๆ อะ เพราะว่าขาใช่ไหม ขามันติดใช่ไหมคะ ไป เอาไปคล้องนู่น เอาไปใส่นู่นไป เอาไปคล้องเร็วๆ เอาไปคล้องเร็ว ไปใส่นู่นไป เอาไปใส่ที่หนูเคยทำนะไป เอาไปใส่เลย นั่นแหละ โอ้ เก่ง เมฟเก่ง ตบมือหน่อย ตบมือหน่อยค่ะ ตบมือหน่อยค่ะ เก่งมากเลย เมฟเก่งมากเลย จักไปของเลยพี่น้อง เก่ง เก่ง เดี๋ยววันนี้หม่ามี้จะเล่านิทานให้ฟังนะคะ อันนี้พื้นก็ได้มาเต็มพื้นแล้วนะพี่น้อง พื้นได้มาเต็มแล้วค่ะ โอเคยัง โอเคยัง ได้เวลาอาบน้ำแล้วยังคะ โอเค ได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวลาป้าป้าน้าน้าก่อน สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ก้มหัวลงสวยๆ ด้วย เอาขึ้นไปอีกรอบหนึ่งอ่ะ ถ้างั้นขึ้นไปอีกรอบหนึ่งไป ว่าจะสิค้นไปยังแล้วเนาะ ของเล่น มา ลงมาเลย ลงมาเลย ลงมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> เมื่อวานใส่กางเกงขายาวพุ่น เพิ่นก็ลงมาฮอดพี้เลยพี่น้อง แบบไว เล่นไว เล่นไว โอเค ลาป้าป้าน้าน้าก่อน สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆ สวัสดีค่ะ สวยๆ เร็วๆ สวัสดีค่ะ จ้าสวย สาธุเร็วๆ จ้าสวย สาธุจ้า เหมือนแค่ว่าสาธุเดียวบางวัดเลยพี่น้อง เออ เออ เออจ้า เออจ้า จ้า โอเค โอเค แม่ไปอาบน้ำให้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> โอเค